ไปเลย ใสสวยเลยนะครับแต้มแรกของผม <laughs> กับฝ่ามือนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆไซส์เท่านี้ดอกกายถือว่าสวยแล้วนะครับวันนี้ นี่ครับเพื่อนๆแต้มสองตีลงไปเมื่อกี้ครับคันเดิมเลย ไซส์สวยเหมือนเดิมนะครับ ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ ว่างนะครับก็เลยออกมาเช็คหมายสักนิดนึงนะครับ หมายนี้เป็นหมายต้นข่อยนะครับอ่างเก็บน้ำดอกกาย ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆเกือบจะบ่ายสองแล้วนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับแล้วก็เอาเบ็ดมาสองคันนะครับมาลองเช็คหมายดู มาลองดูนะครับไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าแต่เห็นหมายนี่เคยมีคนได้ปลานิลปลายี่สกไปนะครับยังไงเดี๋ยว มาลุ้นช่วยกันนะครับ เดี๋ยวดูเหยื่อกันก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นเหยื่อสูตรเดิมของผมนะครับ แล้วก็ วันนี้ใช้เป็นคัน คันนี้จะเป็นเวทสิบยี่สิบนะครับส่วนคันนี้จะเป็นเวท สิบสองยี่ห้านะครับเอ็นที่ใช้ในรอบก็จะเป็นเอ็นโอกาว่าสิบห้าปอนด์ทั้งคู่นะครับ เบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับผมแล้วก็ตะกั่วสามสิบกรัมนะครับปันเหยื่อละเดี๋ยวจะลองลงไปนะครับ ใช้เบ็ดขอเดียวนะครับวันนี้ตีไม่ไกลนะครับจะตีระยะแค่ตรงนี้นะครับ สักสิบกว่าเมตรแล้วก็จะยืดไปสักคันประมาณสักยี่สิบเมตรนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นช่วยกันครับ ช่วยกันลงเหยื่อก่อนครับ บรรยากาศนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ ก็นั่งลุ้นเบ็ดไปนะครับรับลมเย็นๆไป ดีมากครับดีมาก ปลาได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีนะครับแต่ตอนนี้ได้แล้วครับได้บรรยากาศได้ความสุขในการตกปลานะครับ ปลาดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ป่าย่างของชาวบ้านนะครับ ผมจอดรถไว้ฝั่งนู้นนะครับก็มีนานาพรรคพวกกันเขาตกอยู่ เห็นปลาเข้าดีนะครับวันนี้ผมก็เลย ออกมาทางซ้ายนะครับออกมาตกฝั่งนี้นะครับ ก็เลยไม่อยากไปกวนเขานะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นป่าอยู่นะครับอีกสักเดือนสองเดือนดอกกายน้ำน่าจะลงนะครับ ถ้าน้ำลงแล้วก็พื้นที่ตกก็จะเยอะขึ้นนะครับปลาก็จะเริ่มกินเหยื่อถี่ขึ้นนะครับ ถ้าท่านใดอยู่แถวนี้มาลองได้นะครับหมายพวกนี้ไม่ได้เป็นหมายจองนะครับใครมาก่อนได้ก่อนมาได้เลยนะครับ คันขวามีอาการนะครับเดี๋ยวลองเช็คดูว่าเป็นปลาอะไร โอ้โห มาแล้วครับปลาตัวแรก เป็นตะเพียนน้อยนะครับ <laughs> ใส่ทอดกรอบเดี๋ยวเก็บไปก่อนนะครับ เอาไม่เอาว่ากันอีกที ไปเลย โอ้ไม่อยู่อ่ะ โดนไปทีหนึ่ง <laughs> โอ้โหไม่อยู่ โอเค เมื่อกี้นะครับกดไปทีนึงนะครับเพื่อนๆไม่อยู่นะครับ เสียดายครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันใหม่นะครับ ปั้นเหยื่อนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเหลือนะครับ เมื่อกี้ปลาดึงไปปรากฏว่าหลุดนะครับฟัดไม่อยู่ เดี๋ยวปั้นหุ้มแล้วก็ตีลงได้เลย ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องฝังลึกนะครับ ปลาเข้าแล้ว ตีลงไปกะว่าให้เม็ดโฟมพร้อมที่จะแตกออกมา โอเค ลุ้นต่อครับผม ตีเหยื่อกัน ครับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าถ่ายได้หรือเปล่านะครับ พอดีเมื่อกี้ผมกำลังเปลี่ยนเหยื่อคันนี้อยู่นะครับคันนี้ดึงสัญญาณดังนะครับ ปรากฏว่าวัดไม่อยู่นะครับไม่รู้อะไรเหมือนกันน่าจะเป็นยี่สกแว้นนะครับผม ก็เพิ่งตีไปไม้แรกสิบนาทีนะครับกินเลยนะครับเดี๋ยวน่าลุ้นอยู่ครับหมายนี้ เดี๋ยวลองลุ้นกันต่อดูนะครับ อ่าเสียดายครับ ไงก็ฝากลุ้นช่วยกันนะครับเพื่อนๆคันซ้ายเมื่อกี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าปลาหรือเปล่า กด เสียงสัญญาณดังนะครับ ขึ้นมาไม่มีตัว พอดีเดี๋ยว เอาขึ้นมา แล้วก็จะลองตีให้ไกลขึ้นสักหน่อยนะครับ เบ็ดที่ใช้วันนี้เป็นจินุนะครับเบอร์หนึ่ง เม็ดโฟมก็เก็บเอาแถวนี้นะครับ สองไม้แรกผมตีเหยื่อฟุ้งนะครับปั้นเป็นแกนด้านในแล้วก็ ด้านนอกหุ้มเหยื่อฟุ้งๆไปเดี๋ยว ไม้นี้ผมจะ ตีเหยื่อนวดนิ่มละ ก็จะแช่นานๆเลยนะครับรอบนี้ อาจจะถึง สามโมงสี่โมงเย็นได้เลยนะครับ นี่นะครับก้อนเหยื่อ ไม่ใหญ่มากครับเล็กๆสังเกตนะครับที่ก้อนเหยื่อจะมีนะครับมะพร้าวนะครับ ตัวนี้จะช่วยให้เหยื่อฟุ้งนะครับ ผ่านไป โอเค มาตีเบ็ดกันครับ อย่าลืมเช็คเบ็ดนะครับเดี๋ยวเอ็นบาดมือ ครับตีไกลเลยครับไม้นี้ โอเค มาลุ้นกันต่อครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งแล้วนะครับ มีกดไปครั้งหนึ่งครับคันนี้คันคันคันซ้ายเนี่ยครับ กดสัญญาณดังนะครับ วัดขึ้นมาไม่มีตัวนะครับ น่าจะหลุดนะครับ คงจะเป็นยี่สกมันแม่นนะครับ ก็เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ลุ้นอีกครึ่งชั่วโมงถ้าไม่มีตัวก็คงต้องเก็บของกลับบ้านนะครับพอดีมีธุระต่อแล้วก็ ไว้ รอบหน้ามาลุ้นกันใหม่ครับผม มาแล้วครับเพื่อนๆโบโบของเรา ใสสวยเลยนะครับแต้มแรกของผม <laughs> สวยงามครับวันนี้ก็ เดี๋ยวจะตีอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ สวยงามจริงๆครับวันนี้ ใสสวยมากนะครับกิน โอ้ไม่มีสวิงด้วยครับลากขึ้นเลย เดี๋ยวจะให้ดูไซส์นะ นี่เลยนะครับผม เทียบกับฝ่ามือนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆไซส์เท่านี้ดอกกายถือว่าสวยแล้วนะครับวันนี้ โอเค ครับเพื่อนๆเมื่อกี้ปลานิลนะครับกด ร้องเลยครับสัญญาณไซส์สวยนะครับเนี่ย พอดีอยู่คนเดียวไม่ได้กดพายตอนเล่นนะครับก็ ลากปลาขึ้นมาก่อนนะครับเรียบร้อยครับ อันนี้คันขวาทำหน้าที่ได้ดีนะครับ อีเขียวแล้วก็อีม่วงนะครับ สองคันคู่ใจของผมนะครับ ก็มีเวลาอีกสักครู่นะครับก็ตีเหยื่อไปละเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับเผื่อมี เพื่อนๆของตัวนี้อยู่นะครับผมนี่ครับเพื่อนๆแต้มสองตีลงไปเมื่อกี้ครับคันเดิมเลย ใสสวยเหมือนเดิมนะครับ มัวแต่ไปเล่นฝั่งโน้นนะเมื่อกี้ ตีเสร็จแล้วเดินไปเก็บของเตรียมกลับบ้านนะครับปรากฏว่ากดไปเลย ไซส์สวยๆครับปลานิลสวยงามครับ โอ้โห ปลาเข้าช่วงเย็นนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้สองตัวติดเลยนะครับ คันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีอาการนะครับ ต่อติ๊ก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 นะครับ ปลายคันเขย่า สำหรับวิธีการที่ผมใช้วันนี้นะครับผมมีเวลาตกตั้งแต่ประมาณช่วงเกือบเกือบจะบ่ายสองนะครับ ถึงสี่โมงเย็นก็ประมาณสองชั่วโมงหน่อยๆนะครับ วิธีการก็คือหมายนี้เป็นครั้งแรกครับที่ผมมาตก ผมใช้วิธีตีฟุ้งนะครับ ตีไล่ระยะนะครับ ไล่ระยะออกไปตั้งแต่ประมาณสักสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเมตรครับตีเหยื่อบ่อยครับช่วงแรกตีฟุ้งไปเลย ก็หลังจากตีไปประมาณสัก สามสี่ ไม้นะครับผมก็ลองใช้วิธี ปั้นเหนียวแล้วก็ตีลงไปนะครับ ปรากฏว่าได้ผลนะครับ จริงๆช่วงแรกอ่ะคันซ้ายมีอาการตั้งแต่ไม้แรกที่ตีเลยนะครับแต่ปรากฏว่าวัดไม่ติดนะครับ ก็พอจะรู้ว่าปลาอยู่ในระยะไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็ตีฟุ้งเพิ่มไปนะครับในระยะนั้น แล้วก็พอปลาเข้ากินก็จะเข้ากินแบบต่อเนื่องเลยนะครับ ในเมื่อปลาเข้ากินแล้วนะครับให้เราใช้วิธีปั้นนุ่มนะครับนวดนิ่มลงไปเลย ก็จะมีโอกาสได้ตัวมากกว่าแบบฟุ้งนะครับเพราะว่าแบบฟุ้งบางทีแบบมันไม่ได้ตั้งใจกินนะครับ มันกินเหยื่อที่ฟุ้งในน้ำเงี้ยแล้วเผอิญไปโดนเม็ดโฟมเกี่ยวจมูกบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็จะติดนิดเดียวอาจจะหลุดได้นะครับ แต่ถ้าแบบนวดนิ่มก็ เวลามันกินมันจะตั้งใจกินนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดโฟมหรือมันหมูนะครับ เวลากินก็จะเข้าเต็มปากนะครับ สำหรับ เพื่อนๆมือใหม่ลองไปปรับใช้นะครับส่วนมือเก่ามือเซียนก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาคุยครับผม ถ้าผมผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ตอนนี้คันขวาครับตีลงไปเมื่อกี้ไม่ถึงสองนาทีมีอาการอีกแล้ว แต่เวลาก็จะหมดแล้วนะครับเหลือเวลาประมาณสิบกว่านาทีเดี๋ยวอีกสักสิบนาทีถ้าไม่มีปลากินก็จะต้องเก็บเบ็ดแล้วครับเพื่อนๆตามลุ้นกันต่อครับ ครับเพื่อนๆก็สมควรแก่เวลานะครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาสี่โมงเย็นเข้าไปแล้วนะครับ สรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับวันนี้ผมตกปลาด้วยเบ็ดสองคันนะครับ เป็นเวลาประมาณสองชั่วโมงเกือบๆสามชั่วโมงนะครับตั้งแต่บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นประมาณนี้นะครับ ก็ผลประกอบการนะครับวันนี้ได้ปลานิลไซส์สวยๆนะครับสองตัว ไซส์สองตัวโลสองตัวเกือบๆโลนะมาสองตัวนะครับผม ก็ สรุปอุปกรณ์นะครับคันขวานะครับเป็นคัน ลูมิด Energy นะครับ เวทอยู่ที่ สิบยี่สิบ ปอนด์นะครับ แล้วก็คันซ้ายเป็นคัน Loomis Spirit นะครับ เวทอยู่ที่ สิบสองยี่สิบห้า ปอนด์นะครับ สองคันนี้เป็นคันงานสวายแข่งแข่งๆเลยนะครับ แล้วก็รอกเป็น บี จี สิบห้า นะครับ สาย เอ็น โอกาวาสิบห้า ปอนด์นะครับ คันซ้ายใช้เป็นตะกั่ว สามสิบ กรัมนะครับ ตะกร้อ ห้า เซน แล้วก็ ตาเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับ กดไปครั้งหนึ่งน่าจะเป็นยี่สกนะครับ วัดไม่อยู่ ฝั่งขวานะครับ ใช้เป็น ตะกั่ว ยี่สิบ กรัมนะครับ แล้วก็สองเซนครึ่งนะครับ ตาเบ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับ กดไปสองครั้งเป็นปลานิลนะครับ ได้ตัวทั้งคู่เลย นะครับ ผลประกอบการวันนี้ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ ขอบคุณ แล้วก็รบกวนช่วยกด ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปดีๆออกมานะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ข้อผิดพลาดประการใดพูดผิดแบบไหนนะครับนานามือเซียนทั้งหลายก็ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมบอกกล่าวไปจะเป็นประโยชน์สำหรับนานานักตกปลามือใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้าวงการนะครับ แล้วก็อยากรู้เรื่องไหนที่ผมพอจะมีความรู้บอกได้ก็แนะนำได้นะครับ ส่วนผมผิดพลาดประการใดเม้น เม้นมาเลยนะครับ แนะนำผมได้ยินดีน้อมรับทุกคำทุกความคิดเห็นนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ ไปเก็บของกลับบ้านกัน เหยื่อยังไม่หมดนะครับ แต่หมดเวลาของผมแล้ว นี่นะครับปลานิลสองตัวสวยๆเห็นหรือเปล่านะ โอเคกลับบ้านกันครับ เบ็ดสองคันปลาสองตัว สองตัวครับ <laughs> ฟุกฟุก <laughs> พอได้ปิ้ง <laughs> โอเคนะครับ